เราอยู่กันที่เช่าธงนะครับเราอยู่กันที่เช่าธงวันนี้ครับ เรามาแลกก็เปรียบวัวกับมากูไว้วัวนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ มากันพร้อมเลยนะครับลมพัดจัดนะครับลมพัดจัดวัวมารอยสิบตัวเลยนะครับตอนนี้วัวมารอยสิบตัวเลย ลมพัดจัดก็ช่วยบรรเทาช่วยคลายความร้อนลงได้นะครับระดับหนึ่ง ยังไม่เริ่มเคียงกันที่นะครับตอนนี้ครับยังไม่เริ่มเคียงกันที่ ครับ ทยอยกันเข้าสู่นะครับ ลานเคียงครับ มันคือต่อยหน้าต่อยหลังอยู่ตรงนี้ครับ ข้าวเคียพิษนะครับ เข้าซ้อมนะครับเข้าซ้อมตอนนี้ครับ ทำมาแล้ว เรียบร้อยเลยครับซ้อมยาวขนาดนั้น ขั้นตุ้มตุ้มตุ้มทีเดียว พังมันแล้วครับพังมันแล้วครับ เล่มันแล้วครับลมพัดจัดนะครับล้นกล้องละเดระนานไปแล้วครับ ปกติแม่กาก็ทุนน้อยอยู่แล้วนะครับเบียร์น้อยอ้อยน้อยอยู่แล้วครับ ลมมาพัดจัด ทำลายข้าวกล้องได้แล้ว ตรงนี้ครับตรงนี้รอดนะครับ ควานวัวกับควานวัวหาอยู่ที่วัวตอนนี้ครับ ลมพัดจัดนะครับลมพัดจัดนะครับตั้งเกณฑ์นะครับลมพัดจัด ตั้งเดี๋ยวร่างกายนี้ก็ต้องปลิวนะครับ จักเดียวอ่ะอยู่ใจออกก็งอนวนตรงนู้นต้องยุ่งไว้กับต่างนู้นต้องยุ่ง ครับ ยังไม่อาลักลำดิครับยังไม่อาลักลำดิ เราแล่ภาพรวมกันก่อนนะครับ ตอนนี้พอเขาเคียงตัวไหนเราจะเข้าไปแลก อยู่ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ อี พี ที่หนึ่งครับ อากาศร้อนนะครับอากาศร้อนตั้งที่นี่วัวลำวัวแล้วควานลำวัวแล้วก็ไปนะครับ ทีนี้พอเขาจะเรียกควานก็เรียกกันไม่ถูกก็ไม่รู้ว่าวัวก้อย ตอนนี้ประกาศแล้ว ครับก็ ประกาศเรียกวัวครั้งนึงกับวัวมารอยว่าตัวกันยังโอเคอยู่นะครับ ร้อยสิบตัวมาเดียวครับ ครับตอนนี้ครับก็จะติดบอกว่าใต้ติดผมไม่มั่งติดแล้วนะครับติดแล้วติดแล้วครับ แต่ติดคนล้อนะครับ รอยวัวเงินล้านมาแล้วไม่น้อยกว่าร้อยตัวพันตัวนะครับจะเจ้าเลยเป็นนักปล่อยวัวหมื่นล้านก็ว่านะจะติด ที่แปลกันจังอู้ ตีหนากับบอมีอยู่มั้ง
อ่า บังดำบังดำ ลองลองบังดำมาดิ
เราเรียกบังดำอยู่ตอนนี้ บังก้าวไม่ตองกัน รอบเดินกันยากออกมาแล้วนะครับว่าจะชนแบบได้สำหรับสนามเสาธงนะครับ เปรียบเปรียบสองครั้งนะครับเปรียบสองครั้ง ชนนั้นสามวันรอบเดือนกันยานะครับ ตอนนี้กูนี้ก็มั่งเคียงนะครับเดี๋ยวเราจะข้าไปแก่ๆนะครับเราจะข้าไปทำเต้าก็แก่ๆ ไหนวัวเยื่อครับ
อะไรรู้น้ำป้น นู่อะไรรู้น้ำป้น นายเก้าไล่
ไล่ตัวหน้าปู
นู่นู่
ลำหน้าพี่ยันก็วิ่ง
อะไรนายเก้าอันไอ้เก้านู่นเป็นตัวที่มาหน้าจน เก้า ผมโดยถึงไอ้เก้าต้องจับไปร่างอันนี้
เราอยู่ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ อี พี ที่หนึ่งครับ อี พี ที่หนึ่ง
ไม่นะไม่รู้เลยแต่ไม่ ใช่วะ